ตอบคำถามครับ ช่วยบอกวิธีคำนวณหน่อยครับ ผมลงทุน หนึ่งพัน บาท ผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผมลงทุน สามสิบ ปีเงินรวมอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เข้าไปที่ Google Sheet นะครับ ใส่เริ่มต้นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้ผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะเอาไปคูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ จากนั้นก็กดที่ตาราง สอง นะครับ กดเท่ากับ แล้วก็ยกมาครับตรงนี้นะฮะ เป็น บี หนึ่ง คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สอง เหมือนเดิมนะครับ ก็คือลงทุนแบบเอามาทบต้น สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่มีการถอนออกครับ หลังจากนั้นครับเราก็ลากสองเซลล์อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่จุดตรงสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้ครับ กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากลงมาครับ พอลากลงมาปุ๊บเราก็จะได้ว่า สามสิบ ปีครับ มันจะให้ผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดสามหก บาทนะครับ คิดเป็นผลตอบแทน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สามสิบ ปี เราอาจจะโหลดแอปครับที่ชื่อว่า Easy Financial Calculator ครับ อีกวิธีครับเข้า Google นะครับ แล้วก็ search ว่า ที วี เอ็ม Calculator ครับ จากนั้นใส่เงินเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ใส่ดอกเบี้ยครับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็เปลี่ยน compounding ก็คือทบต้นนะครับ เป็นรายปี จากนั้นครับกด future value ตรงนี้ครับ ตัวเลขที่ออกก็คือลบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดสามหก นะครับ ลองไปคำนวณกันดูนะครับ ผมแอดิกสอนดิกเทรดครับ